วันนี้มีอะไร ใครแกล้งหนูอีกอ่ะวันเนี้ย ใครล่ะลูก เดี๋ยวแม่จัดการให้ใครแกล้งหนู หืม หืม ใครแกล้งหนูลูกกระวนกระวายขนาดเนี้ย
ในการบริกรรมคาถา
ใครแกล้งหนู หืม ใครล่ะคะ ใครแกล้งหนู KhaoJao
หลวงปู่เขาบอกว่า
มองสิบอกแม่เดี๋ยวแม่จัดการให้
สมาธิถ้านั่งสมาธิ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่นี่แหละ
โอ้โห มันง่วงหรือมันเศร้าวะเนี่ย
เป็นสมาธิใช่ไหมพอมัน
ใครแกล้งหนูครับ
เบื่อมาหลายวันแล้วเนี่ยคิดถึงบ้านก็จะมากราบขอหลวงพ่อ
โอ้โห ใครแกล้งหนู
โยมผู้หญิงกับโยมลูก
ยังไงล่ะ ใครแกล้งล่ะลูก เดี๋ยวแม่จัดการให้
ฉันมากราบหลวงปู่มาขอบคุณหลวงปู่ที่ว่าซอยลูก ช่วยชีวิต ลูกชาย
ใครแกล้งหนู
หลวงปู่เขาบอกว่าเป็นยังไงล่ะ
ไม่เลิฟแกล้งหนูอ่ะ ไม่เลิฟ ไปแกล้งพี่KhaoJaoทำไม
ในเรือไปออกทะเล
ไม่เลิฟ หนูไปแกล้งพี่KhaoJaoทำไมลูก
เจอคลื่นลม
โอ้ไม่เลิฟแกล้งหนูใช่ไหม
คลื่นลม
ไม่เลิฟแกล้งหนู
เขาก็เลยนึกถึง
โอ้หรอ โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้ เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้ โอ้ไม่เลิฟแกล้งหนู
ลูกหนึ่งเหมือนลูกปู่เลยท่านยืนอยู่ที่หัวเรือ แล้ว
เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้ลูก
ทุกอย่าง
ไม่เลิฟหนีไปแล้ว
คลื่นแรงๆเป็นลมแรงๆลมแรงๆ
โอเคนะ เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้นะครับ โอเคไหมKhaoJao
หลวงปู่
โอเคไหม
เขาก็เลยมาเล่า
โอเค เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้ครับ ครับ